าพสูง
ใช่เนื้อ
阿ลาสก้าพอแลกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เออครับ ครับ
ครับ
ผสมด้วยเนื้อปูหิมะ
อ่าเนื้อปูหิมะ
เราก็เอ๊ะปลาหิมะมาตอนไหน เนื้อปูหิมะ
เนื้อ ไม่เป็นไร
เก่งมาก
มันผสมผสานกัน
<laughs> นะครับผมนะฮะ ก็ปราศจากสารเติมแต่งนะครับ แล้วก็ไขมันต่ำอีกด้วย
ใช่ครับ
อ่ะ
เท่านั้นยังไม่พอได้รับรางวัลการันตี ยังไงน้องมิก
ใช่เขาได้
อ่
ยังไง
Best Brand Award สามปีซ้อนโอ้โหสามปีซ้อนเลยนะคุณโอ้โ
า
เอ
ห
อ Best Man Award สามปีซ้อนนะครับ จุดเด่นก็คือก้อนปูอัดขนาดใหญ่ แล้วก็อย่างที่มิกบอกคือ สองร้อยหกสิบแปด
หกสิบแปดเส้น
เส้นด้วยกันนะครับผม นะฮะ มีอะไรเสริมตรงนี้อีกไหมครับ น้องเอิร์ธ
ไม่มีแล้วฮะ
ปลาเออปลา ปลาหิมะเนี่ยปูหิมะ
ปูหิมะเออ
เออ นะครับ และเท่านี้ยังไม่พอนะครับทุกคนครับ ผลิตภัณฑ์นี้นะครับ Monster Crab ของเรานะครับ ยังได้รับมาตรฐานรับรองจากสมาคมการจัดการทางทะเล
เอ้ย
เอ็ม เอส ซี นะครับ หรือว่า Marine Stewardship Council อีกด้วย ทำให้มั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์นี้นะครับ มาจากแหล่งประมงที่ยั่งยืน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ
อ่า
ไม่ทำลายระบบนิเวศของสัตว์น้ำอีกด้วย
ว้
เอ
ว่าสุด
าว
อ
ยอดนะ
ปรบมือหน่อยฮะ
ปรบมือ
คือนอกจากจะแบบว่าเออดีต่อสุขภาพยังไม่พอเขายังแบบดีต่อสิ่งแวดล้อมดีต่อใจของเราด้วย
ใช่แล้ว
เออ แล้วก็ทานง่ายมากๆ คือแค่ฉีกซองปุ๊บ
ฮะ
ทานได้เลย สามารถทานแบบเย็นได้ด้วยนะ เออเนี่ยนะ
เออหรือจะเอาไปอุ่นก็ได้แบบเย็นก็ได้
ใช่
เออ
ได้หลากหลายเมนูเลย
อย่างผมเนี่ยชอบกินแบบเย็นๆ มันจะได้มีความแบบเหมือนเรากินในทะเล
อ่ะ
เออแบบมันเย็นๆอะ
โอ้
อะไรนะ
มันได้ feel ใช่ไหมเออ
มันได้ feel เวลาดูหนังอะไรก็หยิบขึ้นมากินได้เลย
อ่
ครับ
ครับ
า
ผม
ผม
มิกมีอะไร
ดูคุณไม่เชื่อ
จะให้ผมเชื่อยังไงฮะ
ดูสายตาคุณไม่เชื่อ
เชื่อครับผม
ผมพูดจริง
เออพูดอะไรพี่เชื่อหมดเลย
โกหก
อะไร
จริงหรือเปล่าสองคนนี้จริงหรือเปล่า
ที่อะไรฮะ
ที่อะไร
พูดจริงหรือเปล่า
พูดจริงพูด
พูดจริง
โอเค
จริงเออ
พูดจริง
โอเคพี่เอิร์ธชอบกินเย็นๆเหรอ
ชอบกินเย็น
มิกชอบกินแบบไหน
อ่ะผมขอสู้ผมเอาเวร้อนเข้าไปสู้
ๆอ๋อเหมือนเหมือนคุณต้องผ่านกรรมวิธีนิดนึงใช่ไหม
ขอแบบเออแบบ
เอาไปเอาไปทอดอย่างเงี้ยเหรอ
มันมีหลายแบบแต่แบบอีกเวนึงที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยกินแล้วมันแบบมันแบบโอ้
โอ้
มันแซ่บนัว
แซ่บแบบมันอร่อยอ่ะมันมันแบบว่าใช้แบบว่าอาจจะเข้าไมโครเวฟแบบยี่สิบถึง
โอ้ย
อ่า
สามสิบวิให้มันพออุ่นๆแล้วแบบกินแล้ว texture มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละของคาวครับอะไรเงี้ย
เออ
โอเค
ทานได้เลยง่ายมากๆ คือจริงๆมันทานได้หลากหลายวิธีเลยนะครับหรือเราจะเอาไปปรุงเป็นอาหารเป็นเมนูเนี่ยได้หลากหลาย
ใช่
หรือถ้าไม่อยากเสียเวลาก็อย่างที่ทั้งสองคนบอกเลย
อ่าฮะ
จะกินแบบเย็นก็ได้ หรือเอาเข้าไมโครเวฟแป๊บเดียว ยี่สิบถึงสามสิบ วิทานได้เลย
ได้ครับ
ครับ
ดีมากๆผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ลองนะครับ อยากให้ไปลองกันนะครับ นี่นะฮะกูเม่มาร์เก็ตอยู่ตรงนี้นะครับ จบงานไปซื้อได้เลยนะจ๊ะ อะไรจ๊ะ อยากอยากกินกินโชว์หน่อยได้ไหมเออ
เออ
ไหนอ่ะกินโชว์
โอเค
โอเค อันนี้แบบเย็น fresh fresh อ่า
fresh fresh
แบบหยด
แบบ
นี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ใหม่แบบตัก
โอเคเป็นไง
นี่กินได้เลย
เออ
อ่า
โอ้โห
อืม
ได้เหรอ
ได้นะ
กินต่อได้ผมพิมพ์
เอาดี
นะ
โอ้โห
อ๋อ
เนี่ยแหละพี่ผมพันธุ์แท้
เอาแบบ เออ
เลี้ยงง่ายเป็นพันทาง
เออ
โอเค
เอ๊ะพันทางไม่น่าใช้กับปูอัด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ใช้กับอย่างอื่นอ่ะ โอเค
อ่ะ
ดีมาก แล้วคุณให้ผมชิ้นใหญ่ด้วยอืมอร่อยมาก
อร่อยไหม มันมีความหวานอ่อนๆ แล้วก็มีความเนื้อปูอัดของเขาคือแบบมาเป็นเส้นอย่างที่มิกบอก
จริง จริงแล้ว
นั่น
feel เหมือนบินไปกินที่
พี่อ่ะอีกสักรอบหนึ่ง
ก็รออยู่ว่าจะป้อนเมื่อไหร่
เอาแล้ว อุ้ยโอ้ย โอ้ หวานไหมหวานไหม
หวานมาก
เอ อ
หวานมาก
หวานหวานจากปูอัดเหรอครับ